สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พามาให้ชมผ้าแพรสีขาวจ้าใส่ระบายทองนะมุมด้านซ้ายนี่นะคะ
ตรงมุม
สมมุติว่าตรงนี้คือตะปูตะขอนะคะ ยกไว้มัดแล้วล่ะ แล้วก็จะมีเชือกที่มัดกระห่วงนะ เป็นเชือกเส้นสำหรับมัดกับตะปูตะของงไหมงงไหม <laughs> ถ้างงต้องขออภัยข้างนี้ก็เหมือนกันนะ ข้างขวาก็คือเรามัดเชือกกับตะปูตะขอข้างๆป้าย ซึ่งเพื่อนๆต้องทำไว้ก่อนนะ แล้วอันนี้ก็จะมีเชือกลอดห่วงเป็นตัวสำหรับดึงให้ผ้าเปิดนะเพื่อนๆ เราจะทำผ้าสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งตัดเย็บแล้วก็ใส่ระบาย สีเงินสีทองมีสองสีนะ ระบายตรงขอบผ้า แล้วเราก็ร้อยระบบค่ะ ระบบสำหรับดึงผ้าให้เปิดนั่นเองนี่ค่ะ ปิดแล้ว ตรงกลางนะคะ เมื่อปิดเนี่ยจะมีแบบการเกยของผ้าเล็กน้อย จะได้ไม่ต้องแบบว่าเพเยอเพเยอเปิดให้เห็นด้านหลังนั่นเอง ป้ายทุกป้ายไซส์จะไม่เท่ากันนะคะ โดยมาก อันนี้ดึงนะคะ เริ่มดึงเปิดแล้ว ก็จะแยกด้านซ้ายและขวานะ เราก็มาดึงจากด้านขวา คือเราดึงเชือกลอดออกมาจากด้านซ้าย เสร็จแล้วเราก็จะมาดึงด้านขวาเพื่อให้ผ้าปิดแล้วก็ซ้อมไปซ้อมมากี่รอบก็ได้ช้าเร็วอยู่ที่คนดึงนะคะ สามารถปรับได้เองตามต้องการ นี่คือวิธีการดึงผ้า ผ้าแพรแบบดึงมือนั่นเองค่ะ จากนั้นเนี่ยค่ะ ตรงกลางให้เขาเกยกันมาหน่อยๆ สนใจผ้าแพรก็ทักถามมานะ